สำหรับเราแล้วเราได้พูดคุยกันแล้วว่าเกมวันที่ 16 นี้ที่เราจะเล่นกับทีมชาติจีนเป็นเกมในบ้านของเราที่จะเล่นที่สนามราชมังคลากีฬาสถานช่วงแรกๆที่ไปอยู่ที่นู่นก็อาจจะมีอุปสรรคนิดนึงเรื่องของอาการบาดเจ็บแต่พอปรับตัวได้หายจากการบาดเจ็บก็โอเคมากขึ้น สวัสดีครับผม ชุ ปรัชญานะครับพูดคุยข่าวสารวงการฟุตบอลไทยและฟุตบอลเจลีกนะครับก่อนที่เข้าสู่ประเด็นเนื้อหากันก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับในช่องเองครับ ชุ ปรัชญาอย่างไรแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามมากเลยนะครับในคลิปนี้จะมาพูดถึงเรื่องของความไหวของทีมชาติไทยชุดใหญ่กันหน่อยนะครับที่เตรียมจะทำศึกคัดเลือกฟุตบอลโลกเกมแรกนะครับซึ่งใกล้ถึงวันเตะแล้วนะคุณผู้ชมฮะโดยจะเจอจีนในวันพฤหัสบดีนี้นะครับ16 พฤศจิกายนนั่นเองนะครับล่าสุดเนี่ยบาดามแป้งคุณพันธ์ล่ำซำนะครับผู้จัดการทีมเนี่ยได้เดินทางไปชมการฝึกซ้อมนะครับแล้วก็ให้กำลังใจนักเตะนะครับรวมไปถึงให้สัมภาษณ์หลากหลายประเด็นเลยนะครับถึง การคัดเลือกฟุตบอลโลกในเที่ยวนี้นั่นเองนะคุณผู้ชมฮะโดยทางมาดามแป้งให้สัมภาษณ์บอกว่าอย่างที่เราทราบครั้งนี้ทีมชาติไทยได้ตัวนักเตะที่พร้อมจริงๆขอขอบคุณทุกสโมสรที่ปล่อยนักเตะให้ทีมชาติไทยมาใช้งานทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศเกมกับจีนเป็นแมตช์ที่สำคัญจากการที่ได้พูดคุยกับน้องๆในทีมเป็นเกมที่มีความสำคัญกับทีมชาติไทยอย่างมากเพราะว่าเป็นครั้งแรกที่โควต้าฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายเปิดให้ทวีปเอเชียถึง8ทีมครึ่งนั่นเองโดย8ทีมครึ่งถามว่าเยอะไหมก็เยอะขึ้นกว่าสมัยก่อนแต่ก็อาจจะน้อยมากหากเทียบกับทวีปเอเชียในตอนนี้ที่ทุกทีมก็มีการพัฒนาการรุดหน้าไปมากสำหรับเราแล้วเราได้พูดคุยกันแล้วว่าเกมวันที่ 16 นี้ที่เราจะเล่นกับทีมชาติจีนเป็นเกมในบ้านของเราที่จะเล่นที่สนามราชมังคลากีฬาสถานซึ่งเราก็ไม่ได้เล่นที่ราชมังนานแล้วเป็นสนามใหญ่ที่ศักดิ์สิทธิ์เราพร้อมที่จะสู้แลกเลือดเพื่อที่จะเก็บ3คะแนนให้ได้ส่วนในเรื่องของการตั้งกัปตันทีมโดยทางมาดามแป้งบอกว่าเกมแรกที่เจอกับจีนกัปตันทีมจะเป็นธีราทรบุญมาทันเนื่องจากมีสไตล์ดุดันเป็นของตัวเขาเองคิดว่าเหมาะสมมากส่วนชนาธิปจะเป็นกัปตันทีมในเกมไปเยือนสิงคโปร์ในวันที่ 21 พฤศจิกายนนั่นเองโดยทางมาดามแป้งทิ้งท้ายบอกอีกว่าอยากจะขอกำลังใจจากแฟนฟุตบอลชาวไทยทุกคนซึ่งทุกชาติเองในเอเชียเขาก็อยากที่จะเข้ารอบที่3ให้ได้เราเองก็เช่นกันซึ่งเราเองก็อยู่ในกลุ่มที่มีทีมที่แข็งแกร่งกว่าเราหวังว่าเราจะเข้าไปสู่รอบ3ถึงรอบ3แล้วอะไรก็เกิดขึ้นได้ทั้งนั้นส่วนเรื่องการอัดฉีดมาดามแป้งบอกว่าได้พูดคุยกับน้องนักเตะแล้วเงินอัดฉีดก็เป็นสิ่งสำคัญแต่การได้เข้ารอบนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญยิ่งกว่านะครับอันนี้คือบทสัมภาษณ์ของมาดามที่พูดถึงหลากหลายประเด็นนะครับสำหรับทีมชาติไทยที่เตรียมจะลงทำศึกคัดเลือกฟุตบอลโลกใน2นัดที่จะถึงนี้นั่นเองนะครับคุณผู้ชมครับนั่นคือประเด็นแรกนะครับไปต่อกันที่ความพร้อมกันนิดนึงนะครับล่าสุดทางช้างศึกเองได้ศุภณัฏฐ์เหมือนตานะครับมาสมทบรายสุดท้ายแล้วนะครับ แล้วก็ลงฝึกซ้อมกับทีมโดยเจ้าตัวเนี่ยบินตรงมาจากเบลเยียมเลยนะฮะโดยเจ้าแบงค์เนี่ยให้สัมภาษณ์ทั้งเรื่องสโมสรแล้วก็เรื่องทีมชาติด้วยนะครับโดยทางเจ้าแบงค์บอกว่าเพิ่งบินกลับมาถึงไทยเมื่อเช้าเลยนะครับแล้วก็พยายาม recovery ร่างกายให้ดีที่สุดร่างกายตนเองก็ดีขึ้นเรื่อยๆนะแล้วก็รู้สึกมั่นใจขึ้นเรื่อยๆทุกครั้งที่ลงเล่นให้กับโอชลูเวนตอนนี้โค้ชมาโน่เองก็บอกให้ตัวเองเนี่ยฟื้นฟูร่างกายให้ดีที่สุดส่วนเรื่องการปรับตัวกับโอชลูเวนเจ้าแบงค์เล่าบอกว่าช่วงแรกๆที่ไปอยู่ที่นู่นก็อาจจะมีอุปสรรคนิดนึงเรื่องของอาการบาดเจ็บแต่พอปรับตัวได้หายจากการบาดเจ็บก็โอเคมากขึ้น โดยโค้ชทางลูเวนก็เพิ่งเข้ามาเหมือนกันและโค้ชก็พยายามสื่อสารกับนักเตะทุกๆคนเหมือนโค้ชอยากให้นักเตะเข้าใจในหน้าที่ของโค้ชมากยิ่งขึ้นส่วนในประเด็นของทีมชาติเจ้าแบงค์บอกว่าตนเองอยากจะชนะทั้ง2นัดอยู่แล้วตนเองก็ดีใจทุกครั้งที่ได้เล่นกับทีมชาติไทยกับพี่ชายสุภโชคและได้เล่นกับทุกๆคนในทีมนะครับก็ต้องรอติดตามผลงานของเจ้าแบงค์นะฮะว่าจะเป็นอย่างไรโอ้โหนี่มาโน่จะจัดยังไงครับเนี่ยครบเครื่องเลยนะครับมากันครบเลยนะครับก็รอดูแล้วกันนะครับนัดที่จะเจอกับจีนแล้วก็รวมไปถึงสิงคโปร์ด้วยนะครับสำหรับทีมชาติไทยนะครับอ่ะนั่นคือประเด็นที่ผมนำมาฝากกันอย่างไรแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับในช่องเองครับ Chu ปรัชญาอย่างไรแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับในคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ